กรรมบันดาลตอนเอาพระเป็นผัว เรื่องของบาปกรรมเป็นเรื่องที่คนหลายคนยังไม่ยอมเชื่อ คนที่ชอบสร้างกรรมทำชั่วมักแย้งว่าบาปกรรมหน้าตาเป็นอย่างไร คนเช่นนี้ยากนักที่จะสอนให้เขาเชื่อ ขนาดโดนเข้ากับครอบครัวเขาแล้วก็ไม่ทราบว่าเขาจะเชื่อหรือไม่อีก เหมือนดังครอบครัวที่จะนำมาเล่านี้ช่างมีกรรมซ้ำซ้อนเหมือนลูกโซ่ ย้อนหลังไปเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว ตอนนั้นดิฉันยังอยู่ในวัยเด็กยังเรียนชั้นประถม และในห้องเรียนเดียวกันนั้นดิฉันก็มีเพื่อนที่ถูกใจกันมากอยู่คนหนึ่ง เราสองคนสนิทกันมาก เธอคนนั้นชื่อว่าจารี บ้านของเธออยู่ติดกับโรงเรียนที่เรากำลังเรียน ถัดเข้าไปด้านหลังโรงเรียนก็เป็นวัดในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนพักเที่ยงจารีมักจะชวนดิฉันไปกินข้าวเที่ยงที่บ้านของเธออยู่เสมอ ดิฉันจึงได้รู้จักกับพ่อแม่ของเธอ พ่อเธอชื่อลุงเริ่ม ส่วนแม่ชื่อป้าเจียม เธอมีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด4 คน เธอเป็นคนสุดท้อง พี่คนโตเป็นผู้ชายชื่อว่าโกมล คนที่สองเป็นผู้หญิงชื่อเยาวภา และคนที่สามเป็นชายชื่อธเนศ ครอบครัวของจารีก็อยู่ในฐานะพอมีกินมีใช้ไม่ถึงกับร่ำรวย ลุงเริ่มเป็นกำนันประจำตำบล แม่เขาก็ทำขนมขายและรับจ้างเย็บผ้าด้วยเล็กๆน้อยๆ เพราะป้าเจียมมีฝีมือทางด้านทำขนมมาก ขนมของแกล้วนแล้วแต่มีรสชาติอร่อย เป็นที่ติดใจของลูกค้าหลายคน ดิฉันเองก็ชอบ โดยเฉพาะขนมตะโก้ ขนมชั้น ขนมเปียกปูน ขนมไทยๆที่ว่านี้แกทำได้ดีมาก ตอนนั้นครอบครัวของป้าเจียมก็ยังอยู่กันสบาย ไม่มีปัญหาอะไร ลูกๆก็ยังเรียนอยู่ในชั้นประถม ยังไม่เรียนในชั้นสูงๆก็ไม่เดือดร้อนเท่าไร ลุงเริ่มก็ไม่เกี่ยวข้องกับอบายมุขใดๆ เหล้าไม่ดื่มบุหรี่ไม่สูบ การพนันไม่เล่น เป็นคนนิสัยเงียบขรึม ดิฉันมักจะไปมาหาสู่กับครอบครัวนี้อยู่บ่อยๆ เพราะเป็นเพื่อนเที่ยวกับจารี วันเวลาได้ล่วงเลยมาหลายปีจนดิฉันโตเป็นสาว ก็ได้มาเรียนตัดเย็บเสื้อผ้ากับญาติที่อยู่หน้าโรงเรียน ตรงกันข้ามกับบ้านของลุงเริ่ม ส่วนจารีนั้นเมื่อจบป.4 แล้วก็ได้ไปเรียนต่อในชั้นมัธยม แต่ก็เรียนไม่จบออกมาแค่ม.3 ส่วนพี่ๆเขายังเรียนอยู่2 คน พี่เยาวภาก็ไม่ได้เรียนต่อ เรียนแต่พี่ผู้ชาย ต่อมาครอบครัวของลุงเริ่มก็มีปัญหา มักจะทะเลาะเบาะแว้งกับป้าเจียมบ่อยๆ มีข่าวว่าป้าเจียมแอบไปมีสัมพันธ์กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง และลุงเริ่มจับได้ในบ้านของแกเอง ต่อจากนั้นลุงเริ่มก็เริ่มกินเหล้าเมายาทะเลาะกับป้าเจียมไม่เว้นแต่ละวันเพราะป้าเจียมแกเป็นคนสวยแม้ว่าจะแก่แล้วแต่เขาความสวยก็ยังมี เมื่อทะเลาะกันบ่อยๆลุงเริ่มก็ได้หนีไปปล่อยให้ป้าเจียมเลี้ยงลูกอยู่กันตามลำพัง หลังจากที่ลุงเริ่มหายไปนานก็กลับมาแต่กลับมาในรูปลักษณะของพระสงฆ์ทราบภายหลังว่าลุงเริ่มได้ไปบวชอยู่ที่วัดวัดหนึ่งซึ่งอยู่ห่างไกลจากอำเภอนั้นไปมากอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ลุงเริ่มได้บวชอยู่หลายปีไม่มีท่าทีว่าจะสึกป้าเจียมก็เริ่มลำบากเพราะต้องหาเลี้ยงลูกคนเดียวไหนจะค่าเล่าเรียนของลูกๆค่ากินค่าใช้จ่ายต่างๆอีก ลูกๆจึงได้ไปหาหลวงพ่อเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของความเดือดร้อน ตอนนั้นหลวงพ่อเริ่มท่านก็ได้เลื่อนขึ้นเป็นสมภารแล้วจากการที่ได้บวชอยู่นานเงินทองที่ชาวบ้านได้นำมาทอดกฐินก็อยู่ในความดูแลของหลวงพ่อทั้งนั้น ไหนจะเงินที่ได้จากการไปสวดในที่ต่างๆอีกหลวงพ่อก็มีเงินมากขึ้นการบวชเป็นพระก็ไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอะไรมากอาหารก็ได้จากการบิณฑบาตและชาวบ้านนำมาถวาย เมื่อลูกๆมาบอกว่าไม่มีเงินค่าเทอมบ้านต้องซื้อโน่นซื้อนี่บ้างหลวงพ่อเริ่มก็ได้เอาเงินของวัดนั่นแหละให้ลูกๆมาเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนจนกระทั่งเรียนจบหมดทั้งสองคน ต่อมาจารีก็ได้แต่งงานและได้ออกเรือนไปอยู่กับสามีไปปลูกบ้านอยู่ที่ท้ายสวนซึ่งเป็นที่ของพ่อแม่เธอเองซึ่งได้แบ่งให้คนละ2 ไร่สามีของจารีมีอาชีพขับรถรับจ้างวิ่งรับผู้โดยสารจากเมืองไปยังอำเภอ หลังจากที่จารีได้แต่งงานแล้วหลวงพ่อเริ่มก็ได้เอาเงินของท่านมาดาวรถยนต์ให้จารี1 คันเพื่อจะได้มีรถเป็นของตนเองไม่ต้องเช่าของคนอื่นขับจารีอยู่กินกับสามีจนมีลูกด้วยกัน4 คน เหตุการณ์ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงส่วนป้าเจียมหลังจากที่หลวงพ่อทิ้งไปบวชที่อยู่คนเดียวมานานต่อมาแกก็ได้ไปบวชชีอยู่ที่วัดข้างๆบ้านนั่นเองไปอยู่วัดก็ทำหน้าที่ดูแลภายในโรงครัวจัดที่ถวายพระในโรงฉัน วันไหนอาหารที่พระบิณฑบาตมาได้ไม่พอแม่ชีก็จะจัดแจงปรุงเพิ่มขึ้นเมื่อพระฉันเสร็จแม่ชีก็ทำหน้าที่เก็บล้างกวาดเช็ดถูภายในโรงฉัน แม่ชีเจียมบวชอยู่ได้ 2-3 ปีต่อมาก็ได้มีพระหนุ่มเพิ่งบวชใหม่เข้ามาอยู่ที่วัดนั้น1 รูปอายุประมาณ30 ปีเศษๆชื่อพระประมวล ท่านเป็นพระที่รูปหล่อเมื่อพระประมวลเข้ามาอยู่แม่ชีเจียมก็จะคอยเอาใจใส่เป็นพิเศษกว่าพระรูปอื่น คอยเอาแต่อาหารดีๆไว้ถวายและจะไปคอยนั่งรับใช้อยู่ที่กุฏิของพระประมวลอยู่เป็นประจำจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของพระเณรและใครต่อใคร ทั้งที่แม่ชีตอนนั้นก็มีอายุเลย50 ปีขึ้นไปแล้วเท่านั้นยังไม่พอ ยังไปเอาลูกสาวคนที่ชื่อเยาวภาหมายคอยปรนนิบัติพัดวีที่ในกุฏิกัน2 ต่อ 2อีกเมื่อพระประมวลจะไปไหนๆก็จะให้ลูกสาวตามไปคอยรับใช้เยี่ยงลูกศิษย์อีก บางครั้งพระประมวลก็จะชวนเยาวภาไปทอดกฐินตามต่างจังหวัดไกลๆด้วยกัน จากที่เคยสนิทสนมกับแม่ก็กลายมาเป็นลูกสาวแทน จนเรื่องได้เกิดอืดเฉาขึ้นเมื่อพระประมวลได้พาเยาวภาลูกสาวของแม่ชีหนีหายกันไปสร้างความเสียใจและอับอายแก่แม่ชีเป็นอันมาก ส่วนทางด้านจารีหลังจากที่หลวงพ่อเริ่มได้ดาวรถยนต์ให้มาวิ่งรับส่งคนโดยสารอยู่หลายปีจนกระทั่งวันหนึ่งสามีเธอได้ขับรถไปชนคน และรถได้พลิกคว่ำทำให้สามีเธอถึงแก่ความตายทันที จารีจึงต้องเป็นม่ายและต้องชดใช้ค่าเสียหายกับคนตายฝ่ายที่โดนชนอีกหลายหมื่นบาทรถยนต์ที่หลวงพ่อดาวให้ก็พังกลายเป็นเศษเหล็กใช้การอะไรไม่ได้ เมื่อได้จัดการเกี่ยวกับงานศพจนกระทั่งเผาเสร็จเธอก็ขึ้นศาลเกี่ยวกับเรื่องที่สามีเธอชนคนตายเธอต้องวิ่งเต้นเดินเรื่องอยู่นาน จึงได้มีคนทำหน้าที่พลเมืองดียื่นมือเข้ามาช่วยเหลือวิ่งเต้นทำโน่นทำนี่ให้ในสิ่งที่เธอไม่เข้าใจและไม่ถนัดเขาผู้นั้นชื่อว่านายหวัง ในยามที่เธอคับขัน เมื่อเห็นมีคนยื่นมือมาช่วยเธอก็ดีใจไปจัดการทำธุระอะไรๆด้วยกันจนสนิทชิดเชื้อกันดี เขายังได้มาที่บ้านซื้อโน่นซื้อนี่มาฝากลูกๆของจารีซึ่งยังเล็กๆกันอยู่ทั้งนั้น จารีเธอลำบากมากในตอนนั้นไหนจะหายลูกๆกิน ไหนจะต้องเสียให้เจ้าของคดีที่เขาตายต้องใช้เงินทั้งนั้นเธอจึงได้ขายที่ดินที่พ่อแม่แบ่งให้1 ไร่เศษ เหลืออยู่แต่ที่ตั้งบ้านประมาณครึ่งไร่เธอได้เงินมาชดใช้ค่าเสียหายเขาเสร็จเรียบร้อยพลเมืองดีคนนั้นก็ยังวนเวียนมาที่บ้านของจารี จากความสนิทก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเมื่ออยู่ๆจารีก็ได้มีท้องกับนายหวังแต่นายหวังไม่ยอมรับผิดชอบหนีหายไปเลย ทำให้เธอต้องอุ้มท้องที่ไม่มีพ่อจนกระทั่งคลอด ลูกของเธอเป็นผู้ชายรวมทั้งลูกสามีเก่า4 คนก็เป็น5 คนความลำบากก็เพิ่มขึ้นเธอเลี้ยงแทบไม่ไหว จึงพาไปให้อาช่วยเลี้ยง1 คนฝากให้อยู่กับย่าอีก1 คน ส่วนคนเล็กที่เป็นลูกของนายหวังซึ่งพ่อเขาไม่รับ พอโตอายุได้5 ขวบเธอก็ได้นำไปให้อยู่กับแม่ชีเจียมที่ในวัดเหลือกันอยู่เพียง2 คนภาระก็เบาบางลง จารีเธอหันมาหารายได้ด้วยการขายหวยเถื่อนเพราะไม่ต้องลงทุนอะไรเธอปั่นจักรยานไปขายตามบ้านทั่วๆไปบางครั้งถูกตำรวจจับได้แต่เจ้ามือใหญ่ก็ช่วยเคลียร์คดีให้เธอออกมา โชคร้ายยังไม่หมดไปจากเธอ เมื่อวันหนึ่งเธอถูกรถชนขณะที่กำลังปั่นจักรยานเที่ยวขายหวยและรถที่ชนก็ไม่ได้หยุดช่วยเหลือแต่อย่างใด อาการของจารีหนักมากขาหักมีบาดแผลหลายแห่งต้องเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานหลายเดือน เธอต้องขายบ้านเพื่อที่จะเอาเงินมาให้หมอเป็นค่ารักษาตัวแต่แล้วอาการของเธอก็ไม่หายเป็นปกติ ขาเธอหักเวลาเดินต้องใช้ไม้ค้ำยันพยุงกาย จารีได้กลับมาอาศัยปลูกกระท่อมอยู่ในที่ดินของพี่ชายที่อยู่ติดกันโดยให้ลูกสาวสองคนที่เพิ่งเรียนจบป.4 เที่ยวรับจ้างเขาทั่วไป พอได้เงินมาประทังชีพไปวันๆเธอเองก็นั่งพับถุงกระดาษไปบ้างเล็กๆน้อยๆบางวันแม่ชีก็ได้ให้ลูกชายคนเล็กเอากับข้าวที่เหลือจากพระฉันเสร็จมาให้ และเธอก็ได้แม่ชีนั่นแหละที่คอยช่วยเหลือแบ่งโน่นมาให้แบ่งนี่มาให้อยู่เป็นประจำ ส่วนแม่ชีเมื่อเห็นลูกสาวและหลานตกอยู่ในความลำบาก ก็คิดอยากจะช่วย จึงได้แอบขโมยเอาของที่ในวัดไปเที่ยวขายกับชาวบ้านที่จนๆโดยขายไม่แพง ก็มีจำพวกถ้วยชามหม้อกะละมังโดยไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรมแม่ของดิฉันท่านไปวัดนั้นอยู่ประจำท่านมาเล่าให้ดิฉันฟังแต่แม่ท่านไม่กล้าไปห้ามเขาปล่อยให้เขาชดใช้กรรมของเขาเอง ทางด้านฝ่ายของหลวงพ่อเริ่มก็ได้ข่าวว่าโดนไฟไหม้กุฏิขณะที่กำลังนอนหลับอยู่ในกุฏิ ได้ข่าวว่าบาดเจ็บแต่ไม่ถึงกับมรณภาพ นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นกับครอบครัวของจารีเดี๋ยวนี้เจอหน้าจารีครั้งใดเขาก็มักจะหลบหน้าไม่ยอมคุยด้วยเขาอาจจะอายกับความยากจนของเขาหรือยังไงก็ไม่ทราบ แต่ดิฉันก็ยังรักและคิดถึงเพื่อนอยู่เสมอเพราะถือว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนองต่อตัวเขาเอง แม่ของดิฉันคอยสอนอยู่เสมอว่าคนเอาของวัดไปขายหรือเอามาเป็นของของตนมันเป็นบาปอย่างมหันต์ เพราะของของวัดมันเป็นของร้อนหากใครเอามาจะฉิบหายมันเป็นของสงฆ์มีอันต้องเป็นไปต่างๆนานา แต่คนที่กำลังกระทำไม่ทราบว่าเขาจะเชื่อหรือไม่